รู้ไหมคะว่าทุกตัวอักษรที่ครูเขียนลงไป ไม่ว่าจะในสมุดการบ้าน ในรายงาน หรือแม้แต่โน้ตเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการหล่อหลอมตัวตนของนักเรียนคนหนึ่งเลยนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องมารยาทการเขียนก็เลยเหมือนกับการมาเรียนรู้ว่าจะใช้พลังนี้ยังไง ให้สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพสูงสุด เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ นี่เป็นคำถามที่อยากให้เราลองฉุกคิดกันดูนะคะ ว่าทุกครั้งที่เราจรดปากกาลงไปเนี่ย เรากำลังสร้างนักเรียนที่มั่นใจ กล้าที่จะเรียนรู้ หรือเรากำลังสร้างบาดแผลที่ทำลายความเชื่อมั่นของเขา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มารยาทการเขียนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุภาพนะคะ แต่มันคือความเป็นมืออาชีพ คือการเลือกใช้ภาษาอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อสร้างการสื่อสารที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกมิติของงานครูเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ที่ใกล้ตัวคุณครูที่สุดเลยดีกว่า นั่นก็คือการตรวจงานของนักเรียน เรามาดูกันนะคะว่าหลักการนี้จะเปลี่ยนการให้ฟีดแบ็กแบบเดิมๆของเราไปได้ยังไง จุดที่น่าสนใจมากๆในสไลด์นี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองของเราจากการจับผิด ไปสู่การเป็นโค้ชผ่านงานเขียนค่ะ หลักการพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการประเมินเพื่อพัฒนา หรือการให้การค้ำยันทางปัญญา หรือที่เรียกว่าสิ่ง PD เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ การให้คำแนะนำที่มันท้าทาย แต่ก็พอดีกับความสามารถของนักเรียน เพื่อช่วยให้เขาก้าวไปอีกขั้นได้อย่างมั่นคง ทั้งหมดเนี้ยมีเป้าหมายเดียวกันเลยค่ะ คือเปลี่ยนการตรวจงานให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ส่งเสริมความมั่นใจแล้วก็กรอบคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset นั่นเอง ประโยคนี้คือตัวอย่างจริงเลยนะคะ จากการบ้านของเด็กหญิงน้ำฝน ที่เขียนเรียงความมายาวมาก แล้วก็มีข้อผิดพลาดเยอะเลย แทนที่ครูจะขีดเส้นใต้สีแดงเต็มไปหมด ครูเลือกที่จะเริ่มต้นด้วยการยอมรับความตั้งใจของน้องก่อน โอ้โห คำพูดแค่เนี้ยมันทรงพลังมากเลยนะคะ เพราะมันช่วยปกป้องความรู้สึกของนักเรียนทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของเขามีค่า แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังคำแนะนำเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป เอาละค่ะ จากการสื่อสารกันทุกๆวัน ทีนี้เรามาดูกันต่อในมิติที่เป็นทางการมากขึ้น นั่นก็คือการเขียนรายงานผลการเรียนและพฤติกรรมของนักเรียน ซึ่งมารยาทการเขียนเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยในการสร้างทีมเวิร์คขึ้นมา ความแตกต่างของภาษาในสองคอลัมน์นี้ชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะ ภาษาในคอลัมน์แรกเนี่ยมันเหมือนการตีตราที่พอผู้ปกครองอ่านแล้วก็อาจจะรู้สึกแย่ ปิดประตูการสนทนาไปเลย แต่ภาษาในคอลัมน์ที่ 2 เป็นการอธิบายพฤติกรรม ซึ่งมันเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือได้ เห็นไหมคะว่าการเลือกใช้คำเพียงเล็กน้อย สามารถเปลี่ยนท่าทีของผู้ปกครองจากฝ่ายตรงข้าม ให้กลายมาเป็นทีมเดียวกันได้ทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของการเขียนรายงานจึงไม่ใช่การตัดสินผลนะคะ แต่มันคือการสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ ที่เชื่อมทุกฝ่ายเข้าด้วยกันเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เพื่อสนับสนุนการเติบโตของนักเรียนอย่างแท้จริง ทีนี้เราจะยกระดับแนวคิดนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ จากแค่เครื่องมือสื่อสารทางวิชาชีพ สู่การเป็นศิลปะในการใช้ภาษาเพื่อเยียวยา สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างวัฒนธรรมที่ปลอดภัยในห้องเรียนของเรา หลักการนี้มันทรงพลังมากเวลาใช้ในห้องเรียนนะคะ เพราะมันสอนให้เราเริ่มจากการสังเกตพฤติกรรม โดยไม่ไปตัดสินเขาก่อน อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าทำไมขี้เกียจจัง เราอาจจะเริ่มจากการสังเกตว่า ครูเห็นว่างานยังไม่เสร็จนะ จากนั้นก็ค่อยๆ สื่อสารความรู้สึกและความต้องการของเรา เพื่อหาทางออกร่วมกันโดยไม่สร้างความขัดแย้ง นี่คือการเปลี่ยนจากการเผชิญหน้ามาการทำงานร่วมกันจริง ๆ ค่ะ ภาพที่เราเห็นอยู่นี้แหละค่ะ มันสะท้อนผลลัพธ์ของการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ การใช้ภาษาอย่างมีสติ และทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆ ถักทอสายใยของความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ของบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัยทางใจ ที่ที่นักเรียนจะกล้าเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะผิดพลาดเพื่อเรียนรู้ ข้อความนี้เขียนถึงนักเรียนที่กำลังท้อแท้เลยค่ะ มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของการใช้ภาษาเพื่อฟื้นฟูจิตใจ มันไม่ได้แค่ให้กำลังใจนะคะ แต่มันกำลังช่วยเขียนบทสนทนาในหัวของเด็กใหม่ จากที่เคยคิดว่าฉันทำไม่ได้ ให้กลายเป็นฉันกำลังเรียนรู้อยู่ หลังจากที่เราได้เห็นการประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ มิติแล้วนะคะ ก็มาถึงบทสรุปกันแล้วว่าทำไมทักษะนี้ถึงมีคุณค่าและความสำคัญอย่างแท้จริงต่อวิชาชีพครู สรุปง่าย ๆ เลยก็คือ มารยาทการเขียนไม่ใช่แค่ชุดของกฎเกณฑ์ แต่คือความสามารถทางวิชาชีพ ที่ช่วยให้ครูสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งได้ในทุกๆวัน มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนการสื่อสารธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการสร้างความสัมพันธ์ การสร้างแรงบันดาลใจ และที่สำคัญคือการสร้างอนาคตค่ะ คำถามสุดท้ายนี้อาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบทันทีนะคะ แต่อยากจะชวนให้เรากลับไปทบทวนและตระหนักถึงพลังที่อยู่ในมือของเรา เพราะทุกตัวอักษรที่เราเขียนลงไป มันก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังปลูกฝังลงในสวนแห่งความคิด และจิตใจของนักเรียนแต่ละคนนั่นเองค่ะ